มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ
หรือว่าสร้างพระสังกระจายเนาะครับเนาะก็มานำกันหลายผู้หลายคนเนาะครับเนาะเสียใหญ่ใจบุญเพิ่นก็มา
บัดนี้ลงมุกชมพูอมทองครับ
สีชมพูบ่ค่ะ
สีมุกชมพูสีมุกชมพูนี่ครับ
สีมุกชมพู
ครับ
โอ้ยสวยงาม
สีมุกชมพูรอแล้วรอดู
รอรอดูปูให้มาถามอีกเรื่อง
ครับ
ปูให้มาถามสร้างเสืออีกแล้วมัน
ว่า
ให้มีคำตอบอีกแล้วบ่
ครับ
สิถามว่าความสูงบ่แต่แต่แต่สูงมาหอดต่ำตัว
ที่วัดไว้เนาะครับ
เออที่วัดไว้ค่ะ
ที่วัดไว้ก็หาเจ็ดเจ็ดล่ะครับ
ฮะ
ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
ความสูงน่ะ
แม่นครับ
โอ้ความสูงหาเจ็ดเจ็ด
ความสูงห้าเจ็ดเจ็ด
อืม หาเจ็ดเจ็ดความสูง ความสูงของพระสังกัจจายน์นะคะ
แต่ว่ากี่บัวสิบเก้าบาทบาททำชั้นละ
บัวกับกี่บัว
ชั้นละเหรอ
ผู้ยังบรินับอยู่ครับ
ยังไม่นับ
ต้องไล่มืดเลยครับเนี่ยเนี่ย
โอ้โหรอติดตามว่าเนี่ยรับปวด
แม่ครูหอมหวน
สมบูรณ์อยู่ครับ
ต้องรอติดตามแต่ว่า แต่ว่าความสูงผู้ให้มาถามสร้างเสือบ่ว่าสูงเท่าใดความสูง
ก็คือห้าเจ็ดเจ็ดนะคะแม่ครู
ห้าเจ็ดเจ็ดบ่ได้ยากเอาวนเวียนนี่เราออกไปหาเจ็ดเราหาแปดอยู่นี่ละ ห้าเจ็ดเจ็ดเนาะความสูง
เฮ็ดได้อย่างสวยงามครับ
ความสูงนะคะเด้
กำลังว่างกีบบัวที่
อ ห้า
บัวนะครับเนาะ
เจ็ดเจ็ดไม่เลขสามตัวอีกที่ครูว่าจะ
กระจาย
สามสูง ห้าเจ็ดโอ้ยสวยงามสวยงามปานน้ำมันแข็งดินแข็งมือเฮ็ด
ฐานอยู่โอ้กีบบัวสวยมากค่ะช่างเสือ
เพื่อสิลงอีกเพื่อสิลงสีอีก
คือก็สิมีปริศนาอยู่หันแม่ครู
เออเพื่อสิลงอีกอยู่รอบนึงว่าซั่นว่า
หลายรอบครับก็
มีปริศนาอยู่ตรงนั้นเลยครับแม่ครู
จังว่า
ไล่จนองค์พระองค์ผู้เป็นคุณ
งามงาม วันนี้เฮ็ดเกียบแล้วเรียบร้อยจะสิลงมันบ่
ครับไว้แห้ง
สวยงามสวยงาม
ครับผมเนาะก็คือบรรยากาศ
เรียบร้อย
องค์ปู่สังกระจายครับผมเนาะ
ประตูโค้งของงบจากปูนั่นแหละ ปูสังขจายบุญหลายสายยาวเลยเรียกเออสะอ่อนมาเอฟซีเนาะ
ครับคือแรงบันดาลใจแรงศรัทธาของ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ
นั่นผู้ใดกระทวงว่าแต่แม่คู่อ้วนแม่คู่ใหญ่เห็นบ่ แม่คู่ยังน้อย
โอ้ บรรยากาศนะครับพี่น้องนะ
สีเหลืองเหมือนกันเลยวันนี้นะ
เออ
เอามือไปแล้วคือสีเหลือง
<laughs>
เออภาษากระจายแปลงร่างบ่
ครับผม
ผู้ใดก็ว่าแต่แม่คู่ผู้ใหญ่ผู้อ้วนถ้ามาใส่กับภาษากระจายแม่คู่หน่อยกลัวกัน
อ่านะครับเนาะ
คนบางลางเที่ยว โอ้ปูงามคักเนาะ
งานค่ะแม่ครู
อืมงามอีหลีสวยงามมาตา
กำลังเฮ็ดแท่นที่ดอกบัวนะครับเนาะ
จ้างเสือว่าสี่ร้อยรับเนี่ยมาฉันปูก็มาอีกแล้ว
อ่า
โอ้ย
สิบ่ได้ซองนำพระสังกัจจายแล้วเนาะ
ฮะ
อืม
ส่องที่นั่นอาจารย์ทิพย์เข้าไปที่ส่อง
เออรบกวนสร้างจักหน่อยหมื้อนี้
ครับผมครับ
ไปลูกๆครับๆดูที่เผื่อ
เออหาหลวงหาคำก่อน
เนาะ
อย่าไปคลองสายไฟเพิ่นล่ะ
ผู้ละคน เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่ทางไกลเนาะเพิ่นก็เห็นเนี่ยเฮาส่องกล้องไปแต่เพิ่นเห็นเฮาสามตัว
ครับ
อาปูโปรดภายลูกหลานเจ้าลูก
ปูไปบอกในฝันเป็นไงเนาะ
ครับได้ผลแล้วครับ
ปูไปบอกในฝันนะ
ครับเพิ่นบอกแต่ผลเพิ่นก็ว่าวัดเอาให้ได้แล้วนะตักเอาให้ได้เด้อ
โอ้
หา
เออ
หลายรอบเราก็ได้เอาให้ได้ว่าซั่น
ป้าขา
ครับผม
ทุกวันนะ
งวดนี้ประกาศสิบ่ไปบอกอีกบ่
มิดอยู่ครับเมื่อนี้มิดมิดอยู่
ทีนี้
ปูมาถามอ่ามาถามความฝันนะความสูงนะเด้อบาทนี่
ครับ
อ่าอย่าลืมเด้อ
ความสูงกับห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
ฮะ
ห้าเจ็ดเจ็ด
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 ครับความสูงห้าเจ็ดเจ็ด
ต้อง บ่แน่บ่แน่อาจปูอาจสิไปให้ประวัติบุก
ครับ
มาวัดให้อีกครั้ง
อืมเสวัดไม่บุ
อืม
อ่า
พุกอีกแล้วประมาณเอง
อ่าบ่แน่แล้ว
วัดไม้ก็ได้ครับเพราะว่าจะได้ตั้งนั่งร้านอีกรอบอยู่
เออ
อืม
ร้านจะได้ยับ
ยังไงวัดไม่เยอะเดี๋ยวมาถามสร้างเสืออีกรอบเป็นบ่
ครับผม
อ่าแล้วแอดถามเนี่ยว่าห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยรวมจากที่บอกถึงถึงองค์ปู่เลยบอกโอ้
จากมองยืนนี่เลยครับจากพื้นดินครับ
โอ
จาก
้
จากขึ้นถึง
ครับจากพื้นจากพื้นปูน
อืม
เกินเลยนะคะเด้อด้านบนห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ
ขึ้นไปเลย
สร้างเสยเป็นเป็นคนวัดเอง
อืม ครับผม
ไม่ว่าหนาตักนี่วัดหลายรอบมากเลยวัดจะนี้กับบอ
วัดจังไหนก็บ่ซ้ำเก่าครับ
บ่ซ้ำเก่าจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ
บ่ซับเก่า
บ่จักเทีย
อืมสำหรับหนาตัก
ไปมองปูนน่ะ
เอาวัดยังไงบ่ได้ซ้ำเขาจักเทื่อมันบ่
บ่ซ้ำเก่าจักเทียครับ
<laughs> อืม เอาถามนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
สวยมากค่ะสวยมากค่ะ
กำลังอ่าเก็บรายละเอียด
แมน
เนาะครับเนาะ
ลงสีฐานก็ดีสะท้อนงามแล้วครับบัดนี้
ครับผม อืม
อืม อิ่ม
เรื่องอาราม
แมนค่ะมหาเฮง
เนาะ
งาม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  หอระฆังก็อยู่ด้านโน้นสีแดงแต่ว่าองค์ปู่สังกัจจายอยู่สีเหลือง
เดี๋ยวมาเด่นขนาดเลยปูสังกระจาย
สีทอง แมนค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมากคือเห็นเลยเนาะสร้างเสยเนาะ
เดี๋ยวมาเด่นขนาด
ที่เนี่ยก็ห้าร้อยนาะครับเนาะห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
เออ
อืม
มาวันนี้พากันมาเบิ่งพญานาคบัดเนี้ยมาส่องพญานาค
อ่า ครับผม
ไปดูสิคะ
พระสังกัจจาย
พญานาคเจ็ดเศียรสององค์
นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมส่วนพี่น้องเนาะ
อ่า ไป เจ็ดเศียรสององค์ สองลูกแก้วมาที่มานี่
ส่องเบิ่งดูลูกแก้ว
เอา งามนะครับเนาะ ถ่ายเบิ่ง สีลุงคล้ายๆสีลุงนะครับเนาะ
เจ็ดสี
อืมคล้ายๆสีลุง
เจ็ดเศียรเจ็ดสีไหมมาหาเอง
ครับ เอา
แต่ก็ไม่เห็นเพราะว่ามัน มาท่ามกลางเดือนหงายอีกแล้ว
ครับผมแดดเนาะ
เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในนะคะนี่จะเข้าแล้วนะคะ
เอา เขาไปเบิ่งอ่ะโบสถ์ โบสถ์เนาะครับเนาะที่เพิ่นกำลังอ่ะ
ด้านในนะคะกำลัง
นะครับป่าป่าการเลยลงไปจักหน่อยนะครับเนาะป่าไปอย่างสวยงาม
ครับผมเนาะ
ป่าเป็น
เดี๋ยวชัดเจนว่าพี่น้อง
ยา
เออนี่ประตูนี่เพิ่นเพิ่นเหลี่ยมหมดแล้วค่ะ
ครับ ครับ ใส่ใส่บานเลือดเลยนะผู้
จักเพิ่นสิเฮ็ดจังไดผู้สร้างนี่จังไดแด่ผู้ ที่แถวเป็นไม้ที่เก่าบ่จ๊ะ
อันนี้แอดเข้ามาอยู่ด้านในนะคะ
อันนี้ด้านใน
เอา เอาเป็นบานโล่บานโล่แล้วก็เอาเป็นเล็กดัดขอบข้างนอกกันก็สวยงามดีนะผู้
อืมจังหวะมันกำลัง
ครับ มันค่อยบ่พังนะครับ
อ่ามันลืมมันลืมออกแล้วนะไม้เนาะแต่ถ้าด้านบนกำลังแกะนะคะ
ครับผม
ก็เปลี่ยนแกะนะคะเด้อ นะ
โบสถ์กำลัง
ด้าน
ปรับปรุงเนาะพี่น้อง
ปรับปรุงอยู่ก็เลย
ด้านหลัง
ไปเก็บของออกแล้วแล้วเป็นเนาะ
ด้านหลัง
ครับ
ปูมันเก็บของออกแล้วเก็บของออกมาดีเอามาใหม่
โอ้ยอยู่สักหลัง หนาวบ่ได้ อยู่สักหลังเลย
อืม
เย็นดีเนาะ
เป็นหินเก่าตัวนี้
เป็นเกียรติเป็นเรียนรู้ว่าเป็นของใหม่ไปเลยครับแบบใหม่ๆไปเลยอันนี้คือสอบแซม
นะ ใช่ไหม เป็นหินเก่าใช่ไหมพูดเนาะ
ครับเป็นหินเก่าครับหิน
เออ แล้วก็เพิ่งสังเกต
ครับ หินคือเป็นหินนั่นกวาดกับมะขามเขาไหมเกียม
เพราะว่า แม่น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 
ครับ
เออเย็นดีแล้วของเก่าด้วยนี่ของเก่าเรียน
ครับ ครับ เป็นหินมะขามมาฟันเรา
หลายปีแล้วเนี่ย
ครับ
หลายปี
หินกวาดน้ำไม้น้ำหน้าเขา
กำลังบูรณะเพราะว่าเออเรือ
ครับผม
เออ
บานประตูออกแล้วแล้วจะแต่งไหม
นี่แหละ อันนี้ของเก่าเขาสิตกแต่งใหม่
เออจังมือ
นี่แหละ
ค่ะนี่ด้านในนะคะนี่นี่ด้านใน
อืม ด้านในประตูเพิ่นแย่ออกเพิ่นสิเปลี่ยนตัวใหม่เขาว่า
ค่ะ
ใส่นี่ล่ะเปลี่ยนตัวใหม่หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้า
มองเห็นยังไง
หกหกสอง หน้าต่างหก
ตามครับชอบครับ
อืมหกช่องหน้าต่างประตู โบสถ์หลังโบสถ์หน้าโบสถ์อย่างละสองเป็นสี่
ครับ
อืมนั่นน่ะลูกให้ เอฟซีบ่โง่มีหยังบ่ เอ้ย ที่ยี่สิบเจ็ดธันวาสองห้าห้าหนึ่งมาตอนนี้เนาะ
อืม
ยี่สิบเจ็ดธันวา
อืม
อ้าวก็เดือนนี้แล้วเนาะครับ
โอ
ตอนนี้รัฐเดือนนี้
เนาะ
้
วันนี้
อืม
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดธันวาสองห้าห้าหนึ่ง
ธันวา
ครับ
ครับผม
นี่ล่ะ
อืม
อืมนี่แล้วก็มีแต่หมองนี่แล้วให้เบิ่งมันว่ามหาเฮง
ครับ
ครับผม
นี่แหละ สองเจ็ดสองห้าห้าหนึ่ง
ครับผม
ยี่สิบเจ็ดธันวามีแต่ธันวาแท้
อืม
อืม
นี่ล่ะโอ้บ่แน่บ่แน่
เลย
ห้าห้าหนึ่ง
แอนห้าห้าหนึ่งนะคะมาเอง
นะครับเนาะ แต่ว่าความสูงองค์ปู่สังฆจาย
สองเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ดเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดกะ
โอ
เนาะ
ครั้บ
อ่าอันหนึ่งเจ็ดสองตัวอันหนึ่งห้าสองตัว
อืม
เดี๋ยวสิพาเขาไปหาปู่
ค่ะ
ไปนิมนต์ปู่วันที่เก้า
ขอเป็นหลักทุกคนนะคะเด้อ สาธุสาธุค่ะ
เอานะครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเราด้วยนะครับเด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศกัน เรื่อยๆครับ เอา ถ้ามาซ่อมเบิ่งหินศิลาแลงพี่น้อง
เวลาแรง
เนาะบ่ได้มาซ่องโดนแล้ว เอามาซองเบิ่งไปรับกัน
เอ้าเพิ่นเอาอันนี้มาตั้งไว้มานี่
<laughs> อันนี้มาแบบใด
นี่คือ
อืม อาเจียบหนึ่งหาเห็นเป็นตัวใดบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลย
โอ้แต่แปลกวันนี้มาหาเองมีกระถางธูปด้วยมีที่จุด
หืม
เพราะว่าไข่โชคไข่ลาภ
อืม
แต่แอดมามือนี้มี จุดกระถางธูปพวกมหาเฮง
ครับ
อืมส่องไปด้วยกันค่ะ
เห็นเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้อง
ส่องไปด้วยกันนะคะ
เห็นบ่ครับ
ต้องต้องมองแวบแวบ
อืม
แวบเดียว
แวบแรก
อืมแวบแรก แต่จะแวบไหมวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันมาท่ามกลางเดือนไหง
อืม
หินศิลาแรงนะคะ จะต้องเป็นแวบแรก แต่แอดก็ยังไม่เห็นเลย แต่ปกติแอดส่องด้านนี้มันมันมันสะท้อนแสงเพราะว่ามันแดด
นะครับเนาะ
มันแดด
แดดครับผมเนาะเห็นบ่พี่น้อง
อืม
เอาพี่น้องซองเบิ่งเอาด้วยครับเด้อ
จะพาเข้าไปหาพ่อครู นะคะ
เอาตามนั้นครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะขอให้อ่าโชคๆมันๆขอให้แอดมินเห็นแปดสามเด้อ แม่นบ่พี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยเอาตามนั้นได้ครับเด้อขอให้โชคๆมันๆครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม